ครับสวัสดีครับพบกับผมมอสจาก m o สโต c คร a เอเตอ anel n กับการดูดวงภาย,ยิปซีกันนะครับซึ่งวันนี้เราก็มาดูดวงกันแบบเรนดอมนะเป็นการดูในภาพรวมภาพกว้างพลังงานรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นขอให้รับชมไว้เป็นแนวทางเท่านั้นพอนะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายมาได้ตามลายที่ให้ไว้นี้ภายในเวลาทําการเที่ยงวันถึง2องทุ่มโดยประมาณนะครับและที่สําคัญคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะครับคุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะครับโอเคครับหัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือโชคดีฟ้าประทานที่คุณกําลังจะได้รับเออน่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับโชคดีฟ้าประทานที่คุณกำลังจะได้รับเป็นอะไรได้บ้างคืออะไรยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสียงทายให้คุณนะครับทําใจสบายๆนะครับวันนี้คุณได้ไพ่โอหนึ่งไม้เท้าเอซอฟบอนเกณฑ์ประสบความสําเร็จมาแล้วนะสามไม้เท้าทรีออฟบอนสิ่งที่วาดฝันไว้วางแผนไว้มีโอกาสเป็นจริงนะครับ The world โอ้ฟ้าประธานของแท้เลย The world มาความสำเร็จทั้งปวงในแง่ไหนก็ได้เดี๋ยวมาดูกันนะครับอืมดีงามมากวันนี้โอ้ oh. สามดาบ three of swords ไม่ต้องกลัวสามดาบระมัดระวังความกังวลล่วงหน้าสักหน่อยนอกนั้นไม่มีอะไรต้องกลัวนะครับอืมหกดาบ six of swords สิ่งที่ทำอยู่จะมีความคืบหน้า การสื่อสารก็เด่นนะหรือแม้แต่การเดินทางไกลการคิดจะไปศึกษาต่อการเปลี่ยนงานก็เด่นอะไรแบบนี้มีความก้าวหน้าแน่นอน9้าวถ้วยชัดๆนายอ o คัพ p s คุณจะมีความเพียบพร้อมบริบูรณ์พอสมควรเลยเยอะเลยแหละนะ9้าวถ้วยขาดไปถ้วยเดียวเองก้าวไม้เท้า n Night of Wands ทุกอย่างที่จะได้มาต้องลงทุนลงแรงด้วยความขยันขันแข็งนะครับ แต่จะเป็นการคุ้มค่าเหนื่อยเหนื่อยแล้วคุ้มแบบนี้อ่าชัดๆราชาดา King of s ซอร์ s คุณมีโอกาสได้รับความสนับสนุนจากผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจนะแปดถ้วย g อ t of Cups สิ่งใดที่แล้วไปแล้วไม่เกิดประโยชน์ต่อชีวิตละทิ้งให้หมดปล่อยวางให้หมดแล้วจะดีเองนะครับแล้วก็โอ้โหราชินีถ้วย Queen of Cups ความสุขสบายมาเยื่อเยือนแล้วนะครับโอเคมาดูกันนะครับวันนี้มาขยายความกันนะอืมโชคดีฟ้าประทานที่คุณกําลังจะได้รับจากหน้าไพ่วันนี้ค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องชีวิตส่วนตัวการงานและความสัมพันธ์บางส่วนที่ไม่ใช่เรื่องความรักแบบคู่รักคู่ครองนะครับแต่จะเป็นมิตรภาพใหม่ๆก็ได้การงานใหม่ๆความก้าวหน้าใดๆความเจริญก้าวหน้าใดๆในสิ่งที่คุณกําลังทําอยู่นะดวงการงานโดดเด่นเด้งมาใบแรกเลยนะครับ คุณที่ทํางานใดๆอยู่ก็แล้วแต่คุณจะมีโอกาสประสบความสําเร็จในสิ่งที่คุณทําอยู่นะครับตามกําลังตามความขยันเลยนะครับประมาณนี้สิ่งใดที่คุณวางแผนไว้มีแพผนไว้อยากจะทำโน่นทํานี่คิดโครงการใดๆไว้มีโอกาสได้ทําหรือบางท่านมีโอกาสได้เริ่มทําหรือบางท่านเริ่มทําแล้วด้วยตอนเนี้ขอให้เชื่อมั่นวันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ สิ่งที่คุณคิดจะทำหรือตั้งใจทำมีโอกาสประสบความสำเร็จ The World มาขนาดนี้ตีความได้หลากหลายอย่างเลยแต่ที่แน่ๆใจความสำคัญของใบนี้คือความสำเร็จนะ The ว o r l d นี่ดีงามเทียบเท่าเดอะซันซึ่งเป็นใบที่ดีที่สุดของสำหรับผ้ายิปซีสากลเลยความหมายหนึ่งก็คือความสำเร็จส่วนความหมายอื่นๆก็เช่นการติดต่อต่างประเทศการเป็นที่รู้จักกว้างไกลามากขึ้นการสื่อสารที่ดีอะไรแบบนี้ ธุรกิจที่ลื่นคล่องประสบความสําเร็จในวงกว้างก็ได้เช่นกันใบนี้ออกมามันสมันสำเร็จแน่นอนนะครับมีคําเตือนเล็กน้อยเท่านั้นเอง3าดาบมาระมัดระวังความกลัดกลุ้มใจอันไม่มีสาเหตุหรือการคิดกังวลไปเองล่วงหน้าประมาณนี้ต้องทํานายทายทักเตือนกันตรงๆนะครับระวังการกังวลล่วงหน้าการคิดในสิ่งที่ยังไม่เกิดกลัวในสิ่งที่ยังไม่เกิดแบบนี้ไม่มีอะไรจะทําร้ายคุณได้นอกจากการทําร้ายใจตัวเองประมาณนี้ถ้าคุณเครียดกังวลคุณจะ จ,จ็บใจเองแต่ถ้าคุณควบคุมความเครียดควบคุมความกังวลได้คุณจะสบายใจมาก แล้วยิ่งสบายใจจะยิ่งเกิดผลดียิ่งสบายใจยิ่งเกิดผลดีการงานก้าวหน้ามีโอกาสคืบหน้าสิ่งใดที่หยุดชะงักมานานมีโอกาสก้าวหน้ามีโอกาสได้สารต่อแบบนี้บางท่านจะมีข่าวดีจากทางไกลหรือมีโอกาสเดินทางทางไกลติดต่อคนต่างชาติต่างแดนแบบนี้ถ้าอยากจะทําสามารถทําได้หรือถ้าบางท่านไม่อยากจะเดินทางไปไหนมีโอกาสที่จะมีคนทางไกลมาหาและส่งเสริมชีวิตให้ดีขึ้นได้เช่นกันพลังงานสามารถสลับฝั่งกันได้นะครับ ที่แน่คุณจะมีชีวิตในภาพรวมที่สุขสบายมากขึ้นเรียกว่าสุขสบายในที่นี้ไม่ได้แปลว่ากินกินนอนนอนะครับต้องขออธิบายไว้ก่อนเลยว่าสุขสบายในที่นี้หมายถึงความเพียบพร้อมอุดมสมบูรณ์ในข้าวของเครื่องใช้อุปโภคบริโภคของกินของใช้ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกทั้งหลายบ้านรถที่ดินอะไรแบบนี้จะมีมากขึ้นโดยลําดับแบบนี้ความก้าวถ้วยบ่งบอกชัดเจนตามหน้าผ้าอยู่แล้วนะผ้ายิบซเป็นการสื่อสารตรงไปตรงมาตามภาพ9้าวถ้วยนี่คือความมีเพียบพร้อมเกือบจะเพียบพร้อมขาดไปเพียงถ้วยเดียวก็ครบ10แล้วเท่าน,นั้นเองมาได้ทั้ง9้าวถ้วยแล้วนะครับอย่าท้อแท้นะครับตอนนี้คุณมาถูกทางแล้ว เก้าว uh, ไม้เท้าบ่งบอกว่าคุณจะต้องใช้ความขยันขันแข็งอดทนแล้วก็รอเป็นเย็นได้นะครับค่อยๆเติบโตไปตามลําดับใช้ความรู้ความสามารถที่มีให้เกิดประโยชน์สูงสุดช่วงเวลานี้อาจจะเหนื่อยสักหน่อยหรือว่าต้องใช้เรียกว่าโอ้โหใช้กําลังสมองใช้กําลังแรงกายแรงใจมากมายแต่เชื่อเถอะว่าจะเป็นการลงทุนลงแรงที่คุ้มค่าเหนื่อยนะทุกสิ่งที่คุณทําอยู่ตอนนี้มีผู้ใหญ่เห็นมีคนแวดล้อมเห็น ผู้มีอำนาจเล็งเห็นมองเห็นคุณมีโอกาสได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจหรือญาติมิตรสหายใครก็แล้วแต่ที่เขามองคุณอยู่ด้วยความชื่นชมแบบนี้แม้แต่คนที่ไม่รู้จักกันมาก่อนอาจจะกลายมาเป็นผู้สนับสนุนคุณได้ด้วยซ้ำไม่ว่าจะมาทางตรงหรือทางอ้อมนะครับคนที่ทำงานประจำมีโอกาสได้เลื่อนขัน้นเลื่อนตำแหน่งเป็นลูกรักของเจ้านายคนที่ทำงานอิสระค้าขายมีโอกาสได้ลูกค้ารายใหญ่เพิ่มขึ้นหรือมีโอกาสได้ลูกค้าประจำเพิ่มมากขึ้นแบบนี้ทุกอย่างจะลื่นจะคล่องได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดี หรือแม้แต่ตัวคุณเองนั่นแหละที่จะเติบโตมีอํานาจขึ้นมาเสียเองนะครับนะกลายเป็นผู้มีอํานาจขึ้นมาเองไม่ว่าจะด้วยสายงานหรือด้วยบาร,รมีบางอย่างคุณอาจจะได้เป็นผู้นําชุมชนผู้นําการงานผู้นำโปรเจกต์หรือ เป็นหัวหน้าอะไรสักอย่างมันต้องมาแนวๆนี้นะราชาดาบความหมายที่1คือการได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ความหมายที่2ตัวคุณเองนะั่นแหละที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้มีอำนาจด้วยตัวเองประมาณนี้นะครับแปดถ้วยออกมาก็ต้องแนะนํากันตามตรงว่าอะไรที่ไม่จําเป็นต่อชีวิตอะไรที่มันเก่าไปแล้วเอาไปแล้วหรือว่าเป็นภาระที่แบบให้โดยใช่เหตุขอให้สลัดทิ้งไปปล่อยวางให้ได้เราแนะนําแบบนี้ไม่ใช่ให้คุณละทิ้งหรือปัดความรับผิดชอบนะครับแต่ใน ความหมายของ8ถ้วยคืออะไรที่ไม่จําเป็นต่อการเติบโตเราต้องปลดออกไปบ้าง คนเราไม่สามารถแบกโลกแบกทุกอย่างไว้บนบาได้ตามลําพังนะครับอะไรไม่จําเป็นวางลงปล่อยวางแล้วคุณจะก้าวหน้าได้อย่างคล่องตัวมากขึ้นนะครับอะไรที่เป็นตัวทวงตัวฉุดรั้งก็จําเป็นต้องปล่อยวางไปแบบนี้ move on จากอดีตให้ได้บางท่านอาจจะยึดติดกับอดีตบางอย่างอยู่ถ้าตัดใจละทิ้งอดีตได้คุณจะก้าวหน้าอย่างรวดเร็วเลยประมาณนี้ถ้าคุณทำได้ตามที่แนะนำนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานชีวิตส่วนตัวการปล่อยวางการทำใจให้สงบสบายอยู่เสมอจะดึงดูดสิ่งดี ด,ดีเข้ามาจะได้โชคดีเราฟ้าประทานตามหัวข้อนี้เลยชีวิตคุณจะมีความสุขความสบายความเป็นความสุขสงบที่แท้จริงเรียกว่าเป็นความสุขที่ไม่หวือหวาไม่ตื่นเต้นไม่มีอะไรเร้าใจบางคนที่มีจริตชอบความเร้าใจอาจจะรู้สึกว่าน่าเบือ่อแต่ผมขอยืนยันว่าชีวิตที่เรียบง่ายเนี่ยแหละดีที่สุดแล้วเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องมาลุ้นคอยตื่นเต้นอยู่ว่าวันนี้จะเป็นยังไงพรุ่งนี้จะเป็นยังไงชีวิตบางคนตื่นเต้นเกินไปมันก็ไม่ใช่ว่าจะดีงามเสมอไป ค,ความเรียบง่ายไม่ได้จํากัดว่าจะต้องมีทรัพย์สินน้อยหรืออะไรแต่อย่างใดอย่าเข้าใจผิดนะความเรียบง่ายคุณจะร่ํารวยมั่งคั่งก็ได้แต่ความเรียบง่ายคือการใช้ชีวิต ชีวิตที่เรียบง่ายคือวิถีที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอยู่อย่างสุขสงบตามอัตภาพไม่ต้องไปแก่งแย่งแข่งขันใครไม่ต้องกลัวว่าจะไปสร้างศัตรูที่ไหนอะไรยังไงเป็นชีวิตที่สุขสงบแล้วยิ่งคุณสุขสงบจากภายในยิ่งดึงดูดสิ่งดีๆโชคดีฟ้าประทานก็จะมาโดยเร็วยิ่งขึ้นประมาณนี้นะครับมีเวลาไปสงบจิตสงบใจใช้เวลาส่วนตัวให้เต็มที่โดยรวมไพ่ชุดนี้วันนี้ที่ออกมาบ่งบอกชัดเจนว่าคุณจะมีการประสบความสาเร็จอย่างแน่นอนดังกล่าวไปทั้งหมดแล้วขอให้สบาย ใจได้เลยดวงดีแล้วที่เหลืออยู่ที่การปฏิบัตินะครับดูดวงดูให้เกิดประโยชน์อย่าเชื่อแบบปักใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามันจะต้องเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นอันนั้นมันจะงมงายเกินไปต้องแนะนํากันตามตรงว่าให้ดูเป็นข้อมูลเป็นแนวทางพอดูดวงแล้วมีแนวโน้มแบบนี้เอาไปปรับใช้กับชีวิตเออในการดําเนินชีวิตว่าฉันจะทําอย่างนี้ต่อไปอะไรที่เป็นคําแนะนาําคําเตือนรับฟังไว้ไม่เสียหายที่เหลืออยู่ที่การปฏิบัตินะครับดวงดีแล้วขอให้ขยันขันแข็งซื่อสัตย์สุจริตแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะดีเองนะ ครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูใบสรุปส่ปสงท้ายท้ายสุดกันอีกสักหนึ่งใบนะว่าไพ่มีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรนะครับวันนี้นะครับโอเคโอ้โหอัศวินไม้เท้านาอฟวอนสใบนี้ก็มาคอนเฟิร์มคำทำนายวันนี้ว่าเรามากันถูกทางนะครับชีวิตคุณกำลังอยู่ในช่วงที่เจริญเติบโตกนะ้าวหน้า ช่วงเวลานี้คุณสามารถทําอะไรได้ค่อนข้างตามใจฝันตามใจอยากที่อยากจะทําเลยนะครับสิ่งเดียวที่ต้องระวังแนะนําไปแล้วคือระวังความเครียดความกังวลน,นะครับไม่มีใครทําอะไรคุณได้เว้นแต่คุณจะสะดุดขาตัวเองล้มเองเพราะฉะนั้นใบนี้เป็นการก้าวย่างเติบโตอย่างเรียกว่าค่อยเป็นค่อยไปตามลําดับขั้นแล้วก็เติบโตช้าๆแต่ว่ามั่นคงนะครับความสําเร็จมาแล้วอยู่แค่เอื้อ่ดวงดีแล้วที่เหลืออยู่แค่การปฏิบัติอย่างจริงจังเท่านั้นนะครับประมาณนี้นะโอเคครับขอพระคุณทุกการติดตามนะครับขอให้มีความสุขความเจริ ิทุกท่านและพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ